ตอนก่อนผมปลูกในนาต้นมันยังเล็กอยู่ พื้นที่มันก็ว่าง ผมก็เลยหามาปลูกอาชีพเสริม เพื่อเลี้ยงครอบครัว ก็ปลูกกะหล่ำควบคู่ไปด้วย คือว่าแม้พื้นที่ว่าง ผมใช้ปุ๋ยยาร่ามามากกว่า 30 ปี ผลผลิตต่อไร่ไร่ละ 5 ตันถึง 6 ตัน ก็รายได้มันจะดีกว่าพืชอื่นนะครับ ชีวิตก็เปลี่ยนครับ ก็ดีขึ้น ผมชื่ออำนาจคงเกษมครับ อยู่บ้านเลขที่ 13 หมู่ 8 ตำบลวังไทร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ผมเป็นเกษตรกรครับ มีพื้นที่ 50 ไร่ ผมแบ่งพื้นที่ปลูกกะหล่ำ ปลูกน้อยนา ปลูกข้าวโพด เป็นเกษตรกรมาตั้งแต่พ่อแม่พาทำมาตั้งแต่เด็ก เริ่มต้นจากการปลูกน้อยนาครับ ปลูกน้อยนา น้อยนามันยังเล็กอยู่ ทีนี้พื้นที่มันก็ยังว่างเนาะ ก็เลยหันมาปลูกกะหล่ำเป็นรายได้เสริม มีเพื่อนบ้านปลูกเขารายได้เขาดี เขาบอกว่าให้หันปลูกกะหล่ำน้อยนาใช้เวลา 3 ปีถึงจะได้เก็บเกี่ยว กะหล่ำปีปลูก 60 วันได้เก็บเกี่ยว ได้ผลผลิต ปลูกกะหล่ำปีมา 2 ปีแล้วครับ ก็รายได้มันจะดีกว่าพืชอื่นนะครับ ชีวิตก็เปลี่ยนครับ ก็ดีขึ้น จากรายได้เสริม เดี๋ยวนี้กลายเป็นรายได้หลัก จุดเริ่มต้นของการปลูกกะหล่ำปีคือต้องเตรียมดินใส่ถาดเพาะกล้าครับ หลังจากนั้นเราก็หยอดหลุมละ 1 เม็ดเพื่อไปใส่เรือนเพาะชำ 20 วันเมื่อเบี้ยผักแข็งแรงแล้วก็เอาลงปลูกในแปลง เทคนิคของผมในการปลูกกะหล่ำปี น้ำต้องลดอย่างสม่ำเสมอ ดินต้องร่วนซุย ปุ๋ยต้องใส่อย่างสม่ำเสมอ หลังย้ายกล้าลงแปลงแล้ว 14 วัน ผมให้ความสำคัญการเติมธาตุอาหารในดิน โดยใช้ปุ๋ยยาร่ามีล่าสูตร 16 เสมอ ร่วมกับยาร่าลีว่าในตะบอ 1500 ผสมกันและหว่านลงดิน เพื่อทำให้พืชเติบโต และเป็นการสร้างรากที่แข็งแรง ให้พืชมีความต้านทานโรคและแมลง ซึ่งเป็นปัญหาหลักของการปลูกผักใบ หลังปลูก 21 วัน เสริมธาตุอาหารให้กับพืชอีกครั้ง ด้วยยาร่าลีว่าในตะบอ 1500 นอกเหนือจากธาตุอาหารหลัก มีธาตุอาหารเสริมทางใบ ยาร่าวีต้าแม็กแท็กและซิงแท็ก เพื่อช่วยเร่งการเจริญเติบโต แก่พืชใบเขียว สู่การเป็นใบแก่ทำให้พืชโตเร็ว ใช้เวลาน้อยในการปลูก เพื่อจะช่วยให้การกระจายตัวของธาตุอาหารสู่พืชบนผิวใบด้วย หลังปลูก 28 วัน ช่วงที่พืชเริ่มตั้งตัว และเห็นลำต้นชัด ผมใช้ปุ๋ยยาล่ามีล่าวินเนอร์ 14-89 ร่วมกับยาล่าลีว่าไนตาบอ 1500 หว่านลงแปลงปลูกอีกครั้ง เพื่อเสริมสร้างธาตุอาหาร ให้กับพืชเป็นลำดับสุดท้าย ก่อนรอเวลาเก็บเกี่ยวอีกประมาณ 30 วัน เมื่อครบกำหนด 55 วันถึง 60 วัน หรือถึงระยะการเก็บเกี่ยว ผมก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตไปขาย ผลผลิตที่ได้ ผมจะเอาไปส่งที่ตลาดสี่มุมเมืองและตลาดสุระนคร ขายได้ราคาครับ ผมใช้ปุ๋ยยาล่ามามากกว่า 30 ปี ยาล่าใช้แล้วมันก็เห็นผลเร็วนะครับ เนี่ยตัวอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยผักมันงามอย่างเงี้ย มันถ้าเป็นปุ๋ยสูตรอื่นนะมันจะแข็งอ่ะมันจะหลายครั้ง แต่ยาล่าเนี่ยถ้าหว่านไปรดน้ำเที่ยวเดียวอ่ะละลายหมด แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มจับใบเขียวจริงๆ ผลผลิตต่อไร่ไร่ละ 5 ตันถึง 6 ตันต่อไร่ครับ ใช้ปุ๋ยยาล่าแล้ว หัวแน่น หัวใหญ่น้ำหนักดี เป็นที่ต้องการของตลาด